อ่านักเรียนมาต่อกันนะครับ เมื่อกี้เราเตรียมประตูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาต่อที่หน้าต่างเนาะโอเค ไปดูเลยเรามีนออะไรบ้างอ่าเปิดมาเจอนอหนึ่งนะครับนอหนึ่งเนี่ยเอ่อหกสิบคูณหกสิบน่าจะเคลียร์ในรวมเคลียร์รวมวงกบก็จะเป็นเจ็ดสิบอ่ะไปนะครับ มาที่ AutoCAD ของเรานะครับ มาที่นรงนะครับ Windows and Door เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เป็นหน้าต่างนะครับ บานเปิดเดี่ยวเนาะเมื่อกี้นะครับ เราเลือกตัวนี้ บานเปิดเดี่ยวนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเป็นหน้าต่างเนี่ย ดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ย cursor เนี่ยมันจะมาอยู่ที่หน้าหน้าให้เราเขียนนะเป็นเป็นหน้า drawing area ของเราเนี่ย คลิกจุดที่หนึ่งไปเลยนะครับ แล้วขยับเมาส์ออกมานะครับจำได้ไหมเมื่อกี้เอาเท่าไหร่นะครับ ถ้ารวมเฟรมรวมวงกบด้วยก็จะเป็น เจ็ดสิบ นักเรียนพิมพ์เลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ enter นะครับนะเขาจะถามว่า how many window นะครับก็คือหนึ่งนะครับ enter ผ่านนะครับนะคราวนี้เขาจะถามว่าเปิด left หรือ right ก็เปิดซ้ายหรือเปิดขวานะครับนะอ่านักเรียนตอบเปิด left นะครับ เปิดอ่าตัว L นะครับ L นะครับ L นะครับ enter นะครับ นี่มันก็จะออกมาให้เราแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับนะเอ่อเอ่อใช้ line เนี่ยเช็คดูนะครับว่าเป็น เจ็ดสิบไหมนอกถึงนอกนะครับปึ๊บเจ็ดสิบ โอเคผ่านจบ นะครับ จะเห็นว่าอย่างที่ครูบอกไปเนี่ยนะครับว่านัก การเขียนแบบใน AutoCAD เนี่ยนะครับจะเป็นเขียนเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ บางทีเนี่ยเจ้าตัว วงกบเนี่ยมันจะไม่บากเหมือนประตูนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้บากทำยังไงนี่นะครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ เข้าที่นรงนะครับนะมาที่ Windows and Door เหมือนเดิม แต่คราวนี้เราไม่เอาบานเปิดเดี่ยวละ เราเข้าประตูบานเปิดเนี่ยแหละนะครับ เข้าคำประตูบานเปิด ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราแก้นะครับ ปรับขนาดนะครับ เราใช้บานนี้แหละนะครับ แต่ปรับขนาดจาก เก้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตอบโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกนะครับ คลิกวางนะครับนะ อพอคลิกไปแล้วเนี่ยตรง Command Bar จะถามว่า Windows Wide เท่าไหร่ เจ็ดสิบ ใช่ไหมเอ่อคือเราตั้งเราตั้งไปแล้วในในหน้า Dialog เมื่อกี้เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรา Enter ผ่านไปเลยนะครับหนึ่งทีนะครับ แล้วเขาถามว่า how many window ถามกี่บานก็คือบานเดียวก็ Enter ผ่านไป เห็นไหมครับ มันจะติดมือมาแล้ว พอติดมาเสร็จปุ๊บคลิกอย่างนี้เลยครับ แล้วก็หมุนดูว่าจะเอาด้านไหน ถ้าเอาด้านนี้ก็คลิกอีกทีก็จบ นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันมีเส้นบากให้เราเรียบร้อย เห็นไหมครับโทษ มีบางใบให้เราเรียบร้อย แต่ว่า แต่ว่าเส้นเส้นเส้นขอบล่างของวงกบล่างบางใบเนี่ยมันไม่มี นักเรียนต้องเขียนเติมเองนะครับ อ่าคงไม่เป็นไรนะครับ เข้าไปที่ layer ตรงนี้นะครับ เลือกนะครับสีเบอร์แปดนี่นะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง polyline นะครับนะ แล้วก็มาจิ้มนะครับนี่ตรงนี้แค่ริมตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับอ่ะซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้นะครับ หรือนักเรียนใช้ เจ้าตัวช่วยจับ endpoint นะครับพอมาดูหน้าหน้าแบบนี้นะครับหน้าของเมนูอาชีเนี่ยนะครับนะ มันจะเป็นเครื่องหมายคำถามหมดใช่ไหมเวลาเราจะเข้าตัวช่วยจับเราจะลำบากนิดหนึ่งนะครับนะเพราะนั้นนะครับให้นักเรียนเข้าคำสั่ง polyline ทำตามครูนะครับเป็นอีกวิธีที่ง่ายนะครับ พี แอล enter นะครับเราจะเข้า endpoint อ่ะปลดปลด เอฟ เก้า ก่อนนะครับปลด เอฟ เก้า เราจะเข้า endpoint ในตำแหน่งตัวนี้ ถูกไหมครับมาเพื่อแล้วมาจบตำแหน่งตัวนี้นะครับถ้านักเรียนไม่ปลดเอ่อ เอฟ เก้า ปลดเอ่อปลด snap เนี่ยนะครับมันจะเข้ายากนะครับนะอ่ะนี่เราปลดแล้วมันก็ลื่นใช่ไหมนะครับกด shift ค้าง shift ที่คีย์บอร์ดค้างนะครับแล้วก็เมาส์ขวาหนึ่งทีแล้วก็เลือก endpoint ครับแบบนี้คลิกนี่แล้วก็มาสัมผัสเห็นไหมครับมันจะดูดไปที่ endpoint ปุ๊บเหมือนกันนะครับก่อนที่จะวางนะครับ shift ค้างเมาส์ขวาแล้วก็เลือก endpoint แบบนี้ปุ๊บแบบนี้อ่าได้แล้วใช่ไหมอ่าคราวนี้คราวนี้เหลืออีกเส้นหนึ่งตรงไหนเอ่ยก็ตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะถูกไหมนะครับอ่าเหมือนเดิม พี แอล enter นะครับ shift ค้างเมาส์ขวา คลิก endpoint แล้วก็มาคลิกจุดที่หนึ่งนะครับก่อนจะวางกด shift ค้างเมาส์ขวา endpoint แล้วก็คลิกแบบนี้นะครับนักเรียนก็จะได้เอ่อเอ่อหน้าต่างบานเปิดเดี่ยวขนาดที่เรียนต้องการแล้วก็มีอะไรด้วยบางใบด้วยนะครับนะแต่คราวนี้โอเคสมมุตินะครับ อ่าสมมุตินะครับถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับแล้วก็จับมันไปไว้ในอ้อเราต้องทำอะไรก่อน อย่างนี้เราควรจะสร้าง Layer Window ขึ้นมาด้วยนะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับไปที่สร้าง Layer Window ก่อนนะครับไปที่เมนูก่อน M E N U เมนูนะครับนะแล้วก็เลือก CAD Bank นะครับปึ๊บนะแล้วก็มาตรงนี้ครับ Layer Property Manager คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ New นะครับแล้วก็มาคลิกตรง Layer หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ลบนะครับแล้วก็พิมพ์ shift underscore นะครับ W I N D O W นะครับ เป็นสีเบอร์เจ็ดนะครับใช้เป็นใช้เป็นเบอร์เจ็ดละกันนะครับตอบโอเคไปนะครับแล้วก็ apply แล้วก็โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะจับเจ้า Windows ตัวนี้นะครับไปใส่ใน Layer Windows นี่ตัวนี้นะครับใส่ที่ Layer Windows ตัวนี้นะครับนะอ่ะโอเคทำไงล่ะอ่าก่อนอื่นนะครับผมจะ Copy มันก่อนนะครับเผื่อพลาดนะครับตอนนี้ดูนะครับผมเลือกวัตถุแบบ crossing นะครับแต่ก่อนที่ผมจะกำหนดจุดจุดจับจุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับนะให้ผมเปิด เอฟ เก้า ให้มัน snap ก่อนนะครับอ่าคราวนี้กลับมา snap แล้วผมคลิกแล้วผมก็วางแบบนี้จบนะเสร็จแล้วนะครับผมคลิกเปล่าๆนะครับกด escape เคลียร์คำสั่งนะครับแล้วคลิกเปล่าๆนะครับเพื่อจะเปลี่ยนให้ไปอยู่ใน layer ที่ชื่อว่า Windows ปุ๊บนี่เรียบร้อยนะครับ ตัวตอนนี้ตัวมันเน่ยเข้ามาอยู่ที่ layer window ละนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เปลี่ยนไปด้วยสีสีที่เราเป็น layer แปดตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นแปดนะครับให้เราคลิกเปล่าๆที่ตัวมันนะครับแล้วก็มาแก้ที่ที่ color แปดแบบนี้นี่นักเรียนก็จะได้แบบนี้นะครับ จะได้หน้าต่างนะครับที่มีที่มีเส้นวงกบข้างล่างให้เราเห็นด้วยนะครับแต่จะให้ดีนะครับนักเรียนจำได้ไหมครับเรา work box มาเลยดีกว่านะครับนะวิธีการก็ง่ายมากนะครับเลือกเปล่าๆแบบนี้นะครับแล้วก็กดกรรไกร คลิก แล้วมันก็จะหายไปนะครับนะก่อนวางนะครับก่อนวางให้นักเรียนมาดูที่ เจ้าตัว layer ตัวนี้คลิกไปที่ layer แล้วก็คลิกมาที่ Windows ไว้ก่อนแบบนี้นะครับนะแล้วมาที่ มาที่ Edit นะครับมาที่ Edit เลือกอะไรครับ Paste as Block ตัวนี้ นะครับมาที่ Edit นะครับแล้วก็เลือกที่ Paste as Block ไอตัวตัวล่าสุดเมื่อกี้ของเราอ่ะมันจะมาแล้วเราก็วางปึ้งแบบนี้เห็นไหมครับทั้งหมดเนี่ยเป็นบล็อกเลยนะครับนักเรียนขยับจับได้ง่ายเลยจับแค่ตัวนี้ก็ได้ทั้งหมดนะครับสองตัวนี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหมครับลบทิ้ง ลบทิ้งนะครับนะแล้วก็ move นะครับปึ๊บ อ่ามาให้มันจัดให้เรียบร้อยอ่ะนะครับนะแล้วก็เอาสัญลักษณ์มาใส่ copy นะครับนะเป็น Windows หนึ่งนะครับกด เอฟ แปด นะครับ เจ้าตัวสัญลักษณ์เนี่ยพอคลิกแบบนี้นะครับคลิกเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ text หก m underscore นะครับเราเปลี่ยนมันเป็นอยู่ให้มันอยู่ symbol นะครับ นะเดี๋ยวเราจะได้ไปจัดการมันง่ายขึ้นนะครับอย่าลืมนะโอเค ไปดูต่อนะครับนสองเป็นยังไง อ๋อนสองเป็นบานเปิดคู่หกสิบ หกสิบอ่าดูนะครับ หกสิบ หกสิบรวมกันเป็นเมตรยี่บวกวงกบข้างอีกนะครับนะอ่ะอันนี้เคลียร์นอกแล้วนะครับเคลียร์นอกแล้วก็คือรวมวงกบและเมตรยี่นะครับโอเคนะครับสลับกลับมาที่หน้า AutoCAD เรานะครับ ไปที่เมนู M A N U เมนู ArchiCAD นะครับนะนลงนะครับ Windows and Door นะครับนะ อ่าถ้าเรารู้แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเราใช้เจ้าตัวเนี้ยอย่างบานเปิดคู่อย่างเงี้ยสิ่งที่เราได้คือหน้าต่างเราจะไม่บากเราจะไม่บากบางใบนะครับมันไม่สวยนะครับนะเพราะนั้นเราใช้ตัวนี้แทนนะครับประตูบานเปิดเนี่ยนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปใช้บานเปิดคู่นะครับเมื่อกี้รวมเฟรมได้เมตรยี่สิบนะครับเลือกเมตรยี่สิบตอบโอเคนะครับคลิก ออกมาคลิกวางเลยครับคลิกอยู่ที่หนึ่งนะครับนะ Enter ผ่าน How many window หนึ่งนะครับ enter ผ่านนะครับ ติดมาแล้วนะครับนะครับ วางคลิกแล้วก็ enter ผ่านแบบนี้นะครับนะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ลากเส้นก่อนนะครับนะลากเส้นเอ่อเปลี่ยนเป็นเบอร์แปดเนาะนะครับเปิดเบอร์แปดลากเส้นทำยังไงครับคำสั่ง polyline pl enter shift ค้างเมาส์ขวาเลือก endpoint นะครับอ่า shift ค้างเมาส์ขวาเลือก endpoint แล้วก็วาง enter จบนะครับโอเค shift ค้างนะครับเมาส์ขวาเลือก endpoint นี่นะครับ shift ค้างเมาส์ขวาเลือก endpoint นะครับวางแบบนี้นะครับอ่ากด enter เบิ้ลคำสั่งขึ้นมานะครับ P polyline นะครับ shift ค้างเมาส์ขวา endpoint เลือกนะครับ shift ค้างเมาส์ขวา endpoint แล้วก็เลือกนะครับแบบนี้เรียบร้อยนะครับนะครับ เรียบร้อย นักเรียนเลือกครอบแล้วก็อ่าเรา edit นะครับ แล้วก็ cut นะครับ โอ้ไม่มีนะครับ อ่าไม่ได้ แสดงว่าพออยู่ในเมนูของอาชีสิบสี่แบบนี้ทำไม่ได้ นักเรียนต้องกลับไปที่เมนู blank ก่อนนะครับ M E N U นะครับ enter นะครับ แล้วเลือก cat blank นะครับ แล้วก็ครอบปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ cut นะครับ แล้วก็มาเลือก Windows นะครับ แล้วก็ edit paste as block นะครับ แล้วก็คลิกวางนี่นะครับ นักเรียนก็จะได้ Windows ตัวที่ไหนครับ ตัวที่สองออกมานะครับปึ๊บเลือกมาแล้วก็โอ้โทษ <coughs> เบี้ยวไปนิด ed enter นะครับ edit นะครับ แล้วพิมพ์เลขสองนะครับ ตอบโอเคนะครับปึ๊บสองละนะครับ ต่อมานะครับ ไปดูหน้าต่างบานที่สามใช่ไหมครับนสามอ๋อเป็นบานเปิดคู่ <coughs> ไอตัวนี้แสบนะครับ ต้องหาวิธีทำละ นักเรียนดูนะครับ ตอนนี้บานเปิดคู่ของเราเนี่ยหกสิบนะครับหกสิบบวกกับอีกหกสิบนะครับ เป็นเมตรยี่นะครับ เมตรยี่สิบแต่มีสองบานอ่าเมตรยี่สิบแต่มีสองบานอ่าไปลองดูซิเราจะทำได้ไหมนะครับนะไปที่เมนูนะครับ พิมพ์คำสั่งเมนู M E N U enter นะครับ มาที่อาชีสิบสี่นะครับ ไปที่นรงนะครับ เลือก Windows and Door นะครับ ประตูบานเปิดนะครับ แบบนี้นะครับนะเมตรยี่สิบใช่ไหม เดี๋ยวขอดูอีกทีที่จำไม่ได้ปึ๊บ เมตรยี่สิบแต่มีสองบาน โอ้โหมันจะมันจะถี่ไปหน่อยนะเมตรยี่สิบรวมเฟรมใช่ไหมครับมีสองบานตอบโอเคไปก่อนนะครับ กำหนดจุดที่หนึ่งนะครับนะ enter ผ่านหนึ่งทีตรงนี้แหละเขาถาม how many window พิมพ์เลขสองไปสิปึ๊บ โอเคแล้วก็ pick point ไม่ได้นะครับแปลว่าอย่างนี้ไม่ได้อ่าไม่ได้ลบทิ้งนะครับทำไงอ่ะถ้าไม่ได้ทำไงอ่ะถ้าไม่ได้นะครับ เอ่อขอย้อนกลับไปดูก่อน อันนี้ เมตรยี่สิบบานเดียว อันนี้มันพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ยเมตรยี่สิบสองบานเหรอ ดูมันไม่น่าเป็นไปได้นะโอ้มันไม่ใช่เมตรหรอ อืมจริงเหรอ เมตรยี่สิบสองบานเหรอดูสเกลมันไม่ค่อยได้นะ หกสิบ ผมว่ามันพิมพ์ผิดอ่ะน่าจะเป็นสองเมตรสี่สิบมากกว่าอาจจะเป็นเมตรยี่สิบ เป็นเมตรยี่เป็นเป็นบานเมตรยี่สิบสองอันแหละนะครับนะเอาเอางี้นะครับเดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อนนะอ่าวิธีง่ายๆนะครับนักเรียน copy ตัวนี้ออกมานะครับ ผมว่ามันเป็นเป็นเป็นเมตรยี่สิบสองบานนะครับนะ copy ออกมานะครับแล้วก็ copy ออกมาอีกอันหนึ่งนะครับให้มันวางทับกันแบบนี้เลยปึ๊บนักเรียนเห็นอะไรไหมครับตรงนี้มันซ้อนกันอยู่ถูกไหม มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับอ่าผมกด ระเบิดมัน X Enter เลือกวัตถุเลือกวัตถุนะครับแล้วผม move ไอตัวกลางนี้ออกมานะครับจะออกมาไหม อ่ายังไม่ออกใช่ไหมอ๋อมันต้องสองทีผม X มันอีกที X Enter แล้วก็เลือกระเบิดมันทีนะครับแล้วก็เบิ้ลคำแล้วก็กด X Enter นะครับแล้วก็เลือก อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะ move มันออกมาแบบนี้ปึ๊บนี่อออกมาแล้วนะครับนะเห็นไหมครับตัวนี้มันออกมาใช่ไหมครับคราวนี้นะครับวิธีการนะครับผมกด เอฟ เก้า นะนักเรียนดูนะครับมันมีวัตถุอยู่สองชิ้นนี่คือชิ้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็นี่คือชิ้นที่สองเราสามารถทริมมันได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะซ้อนกันอยู่เอาวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือผมเข้าสั่ง polyline พี แอล enter นะครับผมกด shift นะครับ shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้เมาส์ขวาหนึ่งทีลงมาข้างล่างสุดเลยครับ Object Snap Setting จำได้ไหมถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้เราก็เอาเมาส์เนี่ยนะครับมาไว้ที่ข้างล่างตรงนี้ แถวๆพวกนี้นะครับนะแถวๆพวกนี้นะเสร็จแล้วเมาส์ขวาหนึ่งทีนะครับแล้วก็เลือก Setting แล้วก็มาที่อะไรครับตัวนี้ครับ Object Snap นะครับนะ Object Snap เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะล็อกมันนะครับแล้วก็ล็อกที่ End Point แล้วก็ตอบโอเคเห็นไหมครับพอผมล็อกปุ๊บอันนี้จะควบคุมด้วย F อะไร เอฟ สาม เนาะจำได้ไหมกด เอฟ สาม หนึ่งทีมากด เอฟ สาม หนึ่งทีปิดนะครับเราอยากให้มาใช่ไหมเปิด เอฟ สาม นะครับผมคลิกตามจุดนี้เลยปึ๊บปึ๊บเข้าคำสั่ง polyline ก่อนเนาะนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วผมก็ลบไอ้พวกนี้ทิ้ง นี่ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วผมก็ move มันกลับไป ผมก็เปิด snap ด้วยปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วผมเลือกมันทั้งหมดแบบนี้นะครับ เลือกเปล่าๆนะครับ เสร็จปุ๊บอ๋อไม่ได้ ต้องกลับไปเมนูเก่าก่อน เพราะผมจะคัดมันนะครับ M E N U เมนูนะครับ ไปที่ Blank นะครับ ครอบปุ๊บนะครับ แล้วก็คัด แล้วก็ edit แล้วก็ paste as block นะครับอ๋อก่อน paste นะครับ มาที่ Windows ก่อนนะครับ แล้วก็ edit paste as block เพิ่มเพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เขาจะได้อยู่ในอยู่ใน layer ของ Windows แบบนี้นะครับ พอเลือกแล้วเขาอยู่ใน layer ของ Windows แบบนี้แปลว่างานเราถูกต้องนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ มาแบบนี้นะครับ เป็นเบอร์สามนะครับ edit นะครับสามผมว่าเขาเขียนผิดแหละในหนังสือนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเมตรยี่สิบมีสองบานนะมันจะเล็กมาก มันจะเปิดไม่ได้นะครับนะอ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเอ่อเบอร์อะไรเอ่ย เบอร์สามอ่าเป็นเบอร์สี่เป็นบานเกล็ดเนาะอ่าหกสิบหกสิบนะครับ เป็นเมตรยี่สิบแต่มีสองบานนะครับ เมตรยี่สิบมีสองบานทำยังไงนะอ่ากลับไปที่ AutoCAD เรานะครับ เลือกนะครับอ่าไปที่เมนูนรงนะครับ M E เมนูอาชีนะครับ M E N U นะครับ เมนูอาชีสิบสี่นะครับนะเอ่อมาที่นรงนะครับ เลือก Windows and Door นะครับ คราวนี้ใช้ตัวนี้ครับบานเกล็ดนี่เห็นไหมบานเกล็ดอยู่ตรงนี้นี่บานเกล็ดนี่ตัวนี้นะครับนะดับเบิลคลิกมานะครับนะเสร็จปุ๊บนะครับนะคลิกจุดที่หนึ่งนะครับเป็นวงกบด้านซ้ายนะครับ บังคับให้เป็น เอฟ แปด นะครับนะเอาเมาส์ออกมาทางขวาพิมพ์ หนึ่งจุดสอง นะครับ Enter นะครับเขาถามว่า how many window ที่ command bar ข้างล่างตอบ สอง ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ เจ้าหน้าต่างบานเกล็ดนะครับนะเหมือนเดิมครับ ปรับเมนูก่อน M E N U นะครับ เมนูนะครับ มาที่ Cat Back นะครับ เลือกเปล่าๆ แล้วก็คัดก่อนวางนะครับ มาที่ Windows นะครับ แล้วก็ Edit Paste as Block ปึ๊บแบบนี้ เห็นไหมครับนักเรียนก็จะได้บานเกล็ดแล้วก็ Copy ครับ Copy ไอ้เจ้าตัว symbol มานะครับ แก้ให้เป็นเลขอะไรครับ Edit Ed Enter คลิกที่ตัวมัน แก้เลขที่เป็นเลขที่ สี่ ตอบโอเคนะครับ เมาส์ขวาจบคำสั่ง กลับไปดูนะครับ มีอีกไหม มีอีกไหม โอเค บานสุดท้ายละนะครับนห้าเป็น <coughs> โทษครับ เป็นบานกระทุ้งเนาะอ่าบานกระทุ้งนี่ไม่มีนะครับ บานกระทุ้งต้องทำเอง โอเค ดูนะครับ บานกระทุ้งเนี่ย แปดสิบ นะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ มีวงกบเหมือนเจ้าตัวบานบานเปิดคู่ที่เราเอามา เพราะฉะนั้นเราไปเอาตัวนั้นมา apply กัน โอเค ลุย Copy นี่เลยครับ Copy มาก่อนเลยนะครับนะ Copy ปึ๊บ คราวนี้เนี่ยนะครับ กลับไปดูซิ จากกึ่งกลางเนี่ยออกไปริมนอก แปดสิบ เห็นไหม จากกึ่งกลางนะครับ ออกมาริมนอกวงกบ แปดสิบ โอเคเลยนะครับ ใช้อะไรครับเพื่อเอากึ่งกลางตัวนี้คือ mid point นะครับ เข้าคำสั่ง polyline ครับ พี แอล enter shift เมาส์ขวานะครับ แล้วก็ mid point เลือกแบบนี้ นี่นะครับ แล้วเข้าคำสั่ง offset ครับ O enter พิมพ์เข้าไปเลยครับ จุดแปด แบบนี้ อ่า ตอนนี้เลือกไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ลง snap ถูกไหมไอ้ไอ้เส้นใหม่ไม่ลง snap ปลด เอฟ เก้า ครับ ให้มันลง ให้ให้ให้ปลด snap ออก แล้วก็มาทางขวา แปดสิบ เสร็จปุ๊บ ดูนะครับ ตอนนี้เขาเป็นบล็อกใหญ่อยู่นะครับ ระเบิดมันครับ ใช้คำสั่งระเบิดตัวนี้ explode นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือกด X นะครับ และ enter นะครับ แล้วก็มาเลือกวัตถุที่ต้องการระเบิดคลิกไปนะครับ แล้วก็มาดูถ้าสัมผัสแบบนี้เขาแตกละนะครับนะ เราเป็นบานกระทุ้งเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมีไอ้ที่เปิดแบบนี้ลบทิ้งไปเลย นี่นะครับ ลบทิ้งไปนะครับ แล้วเราจะ stretch ชุดนี้ให้ เราจะ stretch ชุดนี้นะครับ ให้มุมตัวนี้นะครับ มาอยู่มุมตรงนี้นะครับนะวิธีการก็คือเข้าคำสั่ง stretch S enter กำหนดจุดที่หนึ่งก็คือใช้ end point จับตรงนี้ แล้วก็กำหนดจุดที่สองก็คือ end point ตรงนี้เช่นเดียวกัน โอเค ไป S enter นะครับ คลิกครอบวัตถุนะครับ ห้ามครอบแบบ Windows มาทางขวาไม่ได้ ต้องเป็น crossing อย่างเดียวนะครับ มาทางซ้าย ครอบแบบนี้ ครอบเลยนะครับ เสร็จแล้วพอใจแล้ว เมาส์ขวา enter นะครับ จับ end point shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้มาครับ เมาส์ขวาหนึ่งทีนะครับ เลือก end point นะครับปึ๊บ คลิกนี่มาวางนะครับ shift ค้างไว้นะครับ เมาส์ขวาหนึ่งที คลิก end point นะครับ วางเรียบร้อยนะครับนะ ด้านนี้นะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ผมลบทิ้ง Mirror ทีเดียวง่ายกว่า M I Enter นะครับ ครอบแบบนี้เลยนะครับ จับ end point เอฟ สาม แล้วยังอยู่ไหมออกไม่ได้อยู่ละนะครับ บังคับนะครับ end point ปุ๊บ ดันขึ้นข้างบนนะครับ ดันขึ้นข้างบน คลิก เขาจะถามว่าลบลบต้นฉบับไหม ไม่ลบนะครับ ตอบ no นะครับ หรือ enter ผ่าน มันมันล็อกอยู่ที่ตัว n อยู่แล้วนะครับ ปึ้ง จบละนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้คุณได้อะไรครับ ได้วงกบนะครับ ได้วงกบของบานกระทุ้งละนะครับนะ อ่า เรามาดูต่อนะครับอ๋อมันต้องมีไอตัวปะประนี่ถูกไหมครับ เป็นรูปบานนะครับ อ่าโอเคนะครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับ ลบไอเส้นพวกนี้ทิ้งไปนะครับ ไปที่นะครับ layer ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนนะครับนะ แล้วก็คำสั่ง polyline พี แอล enter นะครับ เราเมื่อกี้เราล็อก end point ไว้แล้วเนาะนะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป เอาสัก สามสิบจุดสาม enter มาทางขวานะครับ เอาเมาส์เนี่ยมา tag ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่ tag ใช่ไหมครับ นักเรียนมาคลิกตรงนี้ครับ O tag ให้มันจมตัวนี้นะ O tag ให้มันจมหรือกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับปึ๊บแบบนี้เห็นไหมครับ tag เป็นกากบาทเล็กๆนะครับ คลิกได้เลย แล้วก็มาคลิกตรงนี้ เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ หรือพิมพ์ C Enter แล้วก็คำสั่ง offset O Enter offset เข้ามาสัก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับนะ Enter นะครับ เลือกวัตถุนะครับปึ๊บแล้วก็หยิบเข้ามาข้างในแบบนี้อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับนะ ใส่ใส่อะไรครับ ใส่แสดงทิศทางการเปิดนะครับนะอ่าไปที่ layer ข้างบนตัวนี้ครับ เลือกตัว H เนี่ยนะครับนะ พิมพ์คำสั่ง polyline พี แอล enter นะครับ จับ endpoint ที่มุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ shift อ่า shift ค้างเมาส์ขวา คลิก mid point วางตรงนี้นะครับ แล้วก็มา shift อ่าไม่ต้อง shift ละ เราล็อกไว้นะครับ ถ้าไม่ล็อกคุณก็เข้าคำสั่ง end point ด้วยวิธีการของคุณละกันนะครับปึ๊บมาแบบนี้ แล้วก็ mirror ทั้งชุดเลย เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ shift ค้างไว้นะครับ เมาส์ขวา mid point ปึ๊บ แล้วก็มาวางตรงนี้ ไม่งั้นคุณถ้าไม่ต้อง shift คุณก็มาใช้ชุดนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันอยู่ในเมนูที่เมนูของ CAD Bank เนี่ย คุณก็มาใช้ตรงพวกนี้ก็ได้ไม่ต้องกด shift นะครับนะแล้วแต่ความถนัดเนาะเสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิม เลือกวัตถุ cut นะครับ ก่อนวางจับมันไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ Edit Paste as Block ก่อนวางนะครับ อย่าลืมให้เปิด Snap เอฟ เก้า ไว้นะครับ แล้วก็คลิกแบบนี้เรียบร้อย Copy นะครับ Symbol มา แล้วก็มาวางเบอร์ สี่ แก้เป็นเบอร์ ห้า นะครับ วิธีแก้ก็ ed enter เลือกตัว dialog box ที่เราต้องการจะแก้นะครับอ่าเป็น attribute box ที่ต้องการจะแก้ แล้วก็พิมพ์เลข ห้า ตอบโอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หน้าต่างครบประตูครบ หน้าต่างประตูพวกนี้นักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้ทำอะไรได้อีกก็คือการเขียนขยายเนาะนะครับนะอ่าคลิปประตูเสร็จไปแล้ว คลิปที่สองเป็นคลิปหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวครูจะจบตรงนี้นะครับ และคลิปต่อไปก็จะประกอบร่างให้มันเป็นแปลนละ โอเค แล้วเจอกันครับ